สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังช่อง YouTube คนวัดใจมาโดยตลอด ทั้งนี้ทางช่องต้องขอบอกไว้ก่อนว่า เราไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนัน หรือกระทำสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทุกชนิด สำหรับคนวัดใจ วันนี้มีเลขเด่นอาจารย์ดังมานำเสนอ ซึ่งวันนี้เป็นคิวเลขเด่นอาจารย์ดังมาจากสำนัก 8 เซียน ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 นั่นก็คือเลขบน เลขเด่น ท่านบอกว่าให้วิ่ง 2 ฟังอีกครั้งนะครับ เลขบน เลขเด่นให้วิ่ง 2 โดยมีเลขที่ท่านกำหนดมาให้ที่เขียนมาให้แล้ว เด่นเด่นเด็ดเด็ด2ตัว นั่นก็คือ 26 กับ 28 ส่วน 3 ตัวบน ท่านให้มา 2 ตัว นั่นก็คือ 726 กับ 728 นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ 726 กับ 728 ต่อมาเป็นเลขล่าง โดยสำนัก8เซียนให้วิ่ง 5 นะครับ เลขล่างเน้นย้ำให้วิ่ง 5 มีเลขเด็ดเลขเด่น นั่นก็คือ 15 25 35 และก็ 45 สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่ทุกคนทุกท่าน ได้เงินล้านมาอยู่ในกำมือ หรือไม่ก็อาจจะถูก 2 ตัว หรือให้ถูก 3 ตัว ข้อห่วงใย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในคลิปนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านของแต่ละบุคคล คนวัดดวงไม่สนับสนุนให้ทุกท่านซื้อหวยใต้ดินเป็นอันขาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ